เราจะอธิบายให้คุณเข้าใจครับว่า Vlog ภายใน สอง นาทีนะครับผม คอนนิจิวะจูผมนะครับ Freshpha นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Vlog นะฮะ Vlog Vlog นะฮะ Vlog คืออะไร Vlog คือการ ถ่ายรูปเนี่ยเออผมก็พูดมาหลายคลิปแหละแต่วันนี้ก็จะมาลองหาข้อมูลและอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า Vlog คืออะไรนะฮะ ก่อนที่ไปฟังผมต้องขอโทษท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับที่ลงคลิปช้ามากๆตอนนี้ก็เกือบสามเดือนแล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิปแล้ววันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วก็ได้ตัดต่อวันอาทิตย์แล้วก็ลงคลิปวันนี้นะฮะ ขอบคุณที่มันแบบว่าไม่เลิกติดตามนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเลย เดี๋ยวไปเสียเวลาเลยไปเราไปเข้าดูเลยดีกว่าว่า vlog คืออะไรไป ก็ต้องขออภัยก่อนนะฮะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ เราจะอธิบายให้คุณเข้าใจครับว่า vlog ภายใน สอง นาทีนะครับผมจับเวลานะฮะสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม Vlog ก็คืออะไรอ่ะผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะฮะ Vlog ก็คือคำผสมนะฮะมีสองคำเป็นผสมระหว่างวิดีโอกับ Vlog นะฮะแล้วก็อ่านได้สองอย่างนะฮะอ่านว่า Vlog หรือคำว่า Vlog นะฮะ วอแหวนนะต้องสะกดคำว่า วอแหวนให้ชัดนะฮะเขาก็คือ diary ที่อยู่ในรูปแบบของวิดีโอ นะว่าบันทึกว่าแต่ละอย่างหรือตอนนั้นทำอะไรบ้างทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรเราทำแบบว่าแนวชีวิตประจำวันหรือทำสิ่งที่ตัวเองชอบเช่นทำอาหารอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งคำนี้เนี่ยเราจะเจอมากใน YouTube นะซึ่งจะเรียกกันประมาณว่า Vlogger หรือ YouTuber ครับผมนั่นแหละ คือถ้าเป็นแนวเขียนถ้าเป็นเขียนเนี่ย จะเป็นแบบว่า Vlog ที่สะกดด้วยตัว B รีวิวต่างๆอะไรอย่างนี้นะเราจะเรียกเขาว่า Blogger อันนี้ก็คือ Vlog Blog กับ Vlog มันต่างกันนะ Vlog จะอธิบายก่อน Vlog คือแนวที่ถ่ายคลิปแนวไดอารี่แบบวิดีโอนะส่วนคำว่า blog เนี่ย B blog เนี่ยที่ตัว B อ่ะบอใบไม้เออจะเป็นเขียนนะเป็นแนวเขียนจะเรียกว่า blogger นะมันต่างกันต้องแยกออกระหว่าง vlog กับ blog นะส่วนประโยชน์การทำ vlog เนี่ยก็คือเห็นได้เด่นได้ชัดก็คือเขาสามารถติดตามเรื่องที่เขาสนใจจากคนที่เป็น blogger ด้วยเรื่องที่เขาแบ่งปันไว้เช่นเราแบ่งปันไว้เรื่องการทำอาหารเราก็เข้าไปดูหรือการทำที่เที่ยวหรือไปรีวิวร้านอาหารอะไรอย่างนี้แล้วก็เข้าไปดูได้และนี่คือทั้งหมดของ บล็อกนะเออโอ้โหจะหมดเวลาแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเองเห็นปะอ่าประมาณนี้นะเราสามารถอธิบายให้คุณเข้าใจได้หรือเปล่าภายในสองนาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับว่า ผมเอามาจากไหนก็คือผมเขียนได้ถ้าเอาเป็นพัฒที่จริงจังนะประมาณ ห้าบรรทัดหกห้าหกบรรทัดประมาณนี้ที่ผมสรุปไว้ ต้องขอเพิ่มเติมและชี้ชัดว่า Vlog กับคำว่า บล็อกมันต่างกันนะ Vlog ก็คือเป็นไดอารี่ในรูปแบบของวิดีโอ ส่วน บล็อกเนี่ยยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแน่ใจที่แน่ใจที่สุดคือเป็นการเขียนรีวิวต่างๆอะไรอย่างนี้นะ สมมติผมมีเขียน ว่าแบบเออเนี่ย ที่เนี่ยร้านนี้ดีมากอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น Vlog และ บล็อกมันต่างกัน <laughs> พูดสับสนตัวเองไหมเนี่ย Vlog กับ Vlog มันต่างกันอ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะแต่ถ้าใครอยากให้ผมเจาะลึกคำว่า Vlog อีกนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะก็ต้องขอโทษอีกรอบนึงนะฮะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยและก็อีกอันเรื่องนึงคือลงคลิปช้าเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรหรือแล้วก็แบบงานเยอะด้วยส่วนหนึ่งนะก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆแล้วก็ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะฮะถ้าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์หรืออยาก ให้ผมปรับปรุงอะไรในการ present อย่างนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะหรือใครมี คำแบบว่านิยามของคำว่า vlog อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมหรือจะแบบช่วยสอนความรู้อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ด้วยด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแชร์ประสบการณ์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบที่ดูคลิปมันจบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็ขอบคุณครับ ไปกัน
ぽいぽい。よろしくね。本格的に煮込むぽいぽいぽい。えーとそう。新しい仲間が到着ぽい。